เอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับโค้ชผู้ฝึกสอนของอุดรธานี เอฟซี กันหน่อยตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับต้อนรับโค้ชโชค โชคทวี พรหมรัตน์ครับสวัสดีโค้ชโชคครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับโค้ชโชคครับพูดถึงความพร้อมในเย็นวันนี้อุดรธานีมีความพร้อมอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็ 100% เต็มนะครับนะฮะในเรื่องทั้งตัวผู้เล่นและก็ ในการเตรียมทีมครับ
กับปัญหาเรื่องของผู้เล่นติดโทษแบนแล้วก็เหมือนกับมีปัญหาเรื่องของศูนย์หน้าที่เป็นตัวทำทีมที่ดีก็คือรชานนท์ ศรีนอกวันนี้จะได้รับโอกาสลงสนามไหมครับโค้ชโชคครับ
ครับก็ในเรื่องโทษแบนไม่มีปัญหานะฮะเพราะเราไม่มีเลยไม่ติดเลยนะครับส่วนรชานนท์เดี๋ยวไปเช็คอีกทีที่สนามนะฮะครับ
ครับก็ถือว่าเกมนัดแรกนี้เราพลาดไปแพ้
ครับผม
1-0 ในบ้านของหนองบัวเกมนี้โค้ชโชควางแท็กติกอย่างไรบ้างครับ
ก็มันไม่มีทางเลือกอยู่แล้วนะแล้วอย่างเราเล่นในบ้านนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
วันนี้ <coughs> นะมันเป็นเกมที่สำคัญนะเพราะฉะนั้นในความมุ่งมั่นอะไรต่างๆนะต้องให้เด็กมีสมาธิในเกมอย่างที่สุดนะครับ
ครับจุดแข็งที่เราจะต้องระวังหนองบัวพิชญ เอฟซี คือในส่วนไหนครับ
ใน ความประสบการณ์ของนักเตะของเขานะมีสูง นะเพราะฉะนั้นเขาใช้ประสบการณ์นั้นมาขับเคี่ยวเราแต่
ครับ
ของเรานะครับก็ถือว่าได้เปรียบในเรื่องเสียงเชียร์อะไรนะฮะแล้วก็เป็นเจ้าบ้านด้วยอันนี้แหละที่เราจะ
ครับ
มาสู้กับเขาครับ
เอาละครับโค้ชโชคครับวันนี้ขอบคุณโค้ชโชคมากครับขอให้โชคดีในเกมการแข่งขันเย็นวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับอุดรเจอกับหนองบัวพิชญ เอฟซี ยังไงอย่าลืมติดตามกันด้วยผ่านช่อง NOW26 ของเรา